เวลาทำสวนแบบนี้พี่จิ๊บมักจะมีเวลาคิดอะไรเงียบๆไปด้วย แล้ววันนี้ก็เลยอยากมาแชร์เรื่องนึงที่ช่วงนี้คิดบ่อยมากๆก็คือ เรื่องการวางแผนเกษียณ พูดตรงๆเลยนะ พี่จิ๊บเป็นคนไม่ค่อยคิดเรื่องนี้เท่าไหร่ จนเวลามาถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่า เอ้า เรามัวแต่ทำงานไปวันๆแต่ไม่ได้วางแผนอนาคตเลยนะ ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยมีใครมานั่งสอนว่าการเงินที่ดีควรจัดการยังไง ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะพูดเพียงแต่ว่าตอนเด็กก็ต้องเรียนหนังสือให้จบ โตขึ้นก็หางานดีๆ เงินเดือนสูงๆ เพื่อจะได้มีอนาคตที่ดี แต่ความจริงแล้วงานดีเงินเดือนเยอะก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะมั่นคง ถ้าเราไม่รู้จักบริหารเงิน เพราะเวลาได้เงินเดือนมาก็จะคิดแค่ว่า โอเค เราได้เงินแล้วเราคงใช้ได้ แต่ไม่เคยวางแผนว่าจะต้องแบ่งเก็บเท่าไหร่ ใช้เท่าไหร่ หรือมีการลงทุนอะไรบ้าง พอใช้ไปเรื่อยๆ ชีวิตมันก็วนอยู่แบบนั้น ไม่ได้สะสมอะไรจริงจัง พออายุมากขึ้น ก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเราแก่ตัวลงไปแล้วไม่มีเงินสำรอง แล้วเราจะทำยังไงต่อ บางคนอาจจะคิดว่าเดี๋ยวลูกๆหลานๆก็ดูแล แต่จริงๆแล้วมันไม่ควรเป็นภาระของใครเลยนะ เพราะอนาคตเป็นเรื่องของเราเอง เราควรเตรียมไว้ให้พร้อมตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่รอให้ถึงวันที่ทำอะไรไม่ได้แล้วค่อยเสียดายทีหลัง การวางแผนเกษียณ จริงๆไม่ได้หมายความว่าต้องเก็บเงินก้อนใหญ่ทันทีนะคะ บางคนอาจจะคิดว่ามันยากเกินไป แต่จริงๆแล้วการเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก็ได้ เช่นการแบ่งเงินเดือน 5-10% ไปออม หรือหาข้อมูลเรื่องการลงทุนพื้นฐานให้เงินมันงอกเงยเองบ้าง ถึงแม้จะไม่มาก แต่ถ้าเราทำต่อเนื่อง มันก็กลายเป็นความมั่นคงได้ในอนาคต พี่จิ๊บเองก็เพิ่งมาเริ่มคิดและปรับพฤติกรรมช่วงหลังๆนี้ แต่ก็มองว่าไม่ว่าสายแค่ไหน การเริ่มวันนี้ก็ดีกว่าไม่เริ่มเลย อย่างน้อยอนาคตเราจะได้ไม่ต้องมานั่งโทษตัวเอง เพราะงั้นใครที่กำลังฟังอยู่แล้วอาจจะยังไม่ได้วางแผนเกษียณ ลองใช้เวลานั่งคิดดูนะคะ ว่าอยากให้ชีวิตตอนแก่ของเราเป็นยังไง อยากอยู่แบบสบายใจ มีอิสระ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน หรืออยากให้เป็นแบบทำงานไปจนแก่ ไม่มีทางเลือกอื่นเลย เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราเป็นของเราเอง การวางแผนวันนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับตัวเองในอนาคตค่ะ จำไว้นะคะ เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ถ้าไม่มีเงินชีวิตก็จะลำบากค่ะ เริ่มวางแผนเกษียณไว้ตั้งแต่วันนี้ อนาคตเราจะได้ยิ้มอย่างสบายใจจ้า